เอาครับและนี่คือวงล้อนะครับคือเกมวงล้อนั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสุ่มวงล้อนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ผลไหนนะฮะแล้วผมก็จะเติมผลนั้นถาวรเข้าไปในตัว ไอ ดี ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มนั่นเองมาดูดิว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมีโชคแค่ไหนนะครับหรือว่าดวงแค่ไหนนะในการสุ่มวงล้อครั้งนี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับในคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะฮะโดยการชูนิ้วก้อยขึ้นมาแล้วก็ทิมไปที่ไลค์หนึ่งทีขอบคุณมากๆเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมสปอนเซอร์หลักกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหา ไอ ดี เอาไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop เอาครับในตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทำการใส่พวกผลปีศาจเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เข้าไปทั้งหมดในเกมเลยตั้งแต่ผลกิโลยันผลเลียวพาดนะครับผลกิโลน่าจะเป็นผลที่ถูกที่สุดนะครับส่วนเลียวพาดก็เป็นแพงที่สุด สามพัน Robux นะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับว่ามันไม่ล็อกนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมกดให้ดูครั้งหนึ่งนะฮะ มาดูดีกว่าว่ามันจะล็อกหรือว่ามันจะไม่ล็อกนะครับโอเคอันนี้คือผมไม่รู้นะครับว่าเขาล็อกกันยังไงนะครับหรือว่าไม่ล็อกยังไงนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราสุ่มมั่วๆเลย โอเคนี่เป็นผลฟีนิกซ์นะครับที่ผมได้ตอนนี้แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้นะครับอันนี้เป็นการทดลองเฉยๆเอาละเดี๋ยวเรากดเริ่มเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นของจริงละถ้าได้ผลไหนก็คือผมจะใช้ผลนั้นเลยแต่ถ้ามันทาบเส้นแล้วมันออกผลไหนผลหนึ่งนะครับก็คือเราจะสุ่มใหม่นะฮะโอเคกดเลยแล้วกัน ขอผลดีๆนะครับไม่กับผลพระออกมาเลย ผลโมจิโคตรแพงเลยเออจริงเราควรดีใจนะครับที่ได้ผลแพงแต่มันก็ไม่ดีใจที่เราต้องเติมแพงเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้ผลโมจิฟาร์มแล้วกันนะครับในคลิปนี้ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเพจนะครับถามว่าเพจใครเพจผมเองนะครับอันนี้คือเพจของผมนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับสามารถมาอุดหนุนกันได้ซึ่งในตอนนี้เพจมียอดติดตามนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเพราะงั้นตอนเย็นนี้ในเพจของผมนะครับจะมีการแจกไก่ตันสองตัวนะครับใครที่อยากจะได้ครับก็สามารถมากดติดตามเพจเพื่อที่จะรอได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อไก่ตันนะครับก็มีขายเช่นกันราคาสี่สิบบาทนะครับได้ไก่ตันไปมีผลตื่นกับหมัดหกหมัดแน่นอนครับส่วนของในกระเป๋าอะไรพวกนี้ก็จะค้าค้ากันไปนะครับเมื่อกี้จะเป็นผลโดนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวใครที่สมมติใครที่จะมาเติมร้านผมเหมือนกันนะครับก็สามารถทักไปที่เพจได้เลยนะครับเอาละครับและในตอนนี้นะฮะเราก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือผลถาวรนะครับก็คือผลโมจินั่นเองเดี๋ยวเรามาใช้แล้วก็เริ่มฟาร์มกันเลยแล้วกันนะครับมาดูดิว่ามันจะยากแค่ไหนนะครับถ้าฟาร์มคนเดียวนะปกติก็จะมีคนมาช่วยนะครับแต่ครั้งนี้อาจจะมีมาช่วยบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันจันทร์หรือเปล่าที่เขาไปเรียนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยใส่โค้ดคูณสองก่อนซึ่งผมยังไม่รับประกันนะครับว่าในวันนี้ผมจะฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปเป็นเวลา สิบสองนาฬิกานะครับเอาง่ายคือเที่ยงนะฮะก็กลัวจะลงไม่ทันตอนเย็นนั่นเองนะครับอาจจะมี part สองแล้วคอยแจกรหัสนี้นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันช่วงนี้ถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าพูดติดขัดต้องขออภัยนะครับ ใส่เหล็กดัดฟันแล้วมันบีบฟันแล้วนะครับเจ็บแล้วตอนนี้โอเคอ๋อนี่เป็นการยิงลงนี่หว่าผมจำได้มันต้องยิงลงนะครับถ้ายิงแบบตรงไปมันจะแบบไม่โดนมอนนะครับจะโดนแค่บางตัวผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะฟาร์มง่ายไหมโอเคมอนตีเราไม่เข้าแล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถตีมอนได้แบบชิวๆเลย อ่ะเลือดเดี๋ยวประมาณนี้แล้วก็ ตุ้ม เรียบร้อยแรงนั่นเนี่ยทำไมเล่นไป เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนเกาะแต่ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยลิงหน้าเกาะมันฟาร์มยากนะครับมันอยู่ไกลกันมากเลยเผลอๆอาจจะโดนแย่งฟาร์มด้วยเพราะงั้นเราไปทีเดียวไปหลังเกาะเลยแล้วกันตอนนี้ก็ตีมอนไปก่อนครับ หน้าเกาะมีอยู่สองตัวแล้วมันไปยืนรับ quest อะไรอยู่ตรงนี้ นี่ไงอู้อาลองเกิดครับแต่ว่าเราไม่ไปแล้วกันนะฮะไปตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้อะไรน่าจะไปแบบไปเปล่าๆเลยนะครับเพราะมีแค่ skill เดียวด้วย อืมในคลิปนี้ผมอาจจะใช้มือใช้หมัดในการช่วยเยอะมากครับและบางทีอาจจะใช้ดาบด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันจะนานนะฮะวันนี้ต้อง speedrun ไงอาจจะมีสอง อี พี นะครับ นิดเดียวจะได้เปลี่ยนเกาะละ ปึ้ม เวลสิบห้าครับเปลี่ยนเกาะกันดูดีมีผลอะไรที่เขาทิ้งไว้ไหมไม่มีผลที่เขาทิ้งไว้เลย เอ่อไม่สุ่มแล้วกันครับเพราะยังสุ่มไม่ได้ลืมไปตอนนี้เราใช้มาห้านาทีแล้วนะครับมาถึงเกาะนี้ลิงพวกนี้ยังตีเราเข้านะครับเราต้องเวลยี่สิบถึงมันจะตีเราไม่เข้าอาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ว่า quest เดียวก็น่าจะพอค่อยๆครับนี่ อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนในตอนนี้ เราต้องใช้ตัวช่วยครับถ้าใช้ผลอย่างเดียวบอกเลยว่านานแน่ ตีบอสเสร็จถ้าจะไม่ผิดก็ต้องกลับมาฟาร์มตรงนี้อีก quest หนึ่งนะครับแล้วก็จะไปเกาะบาร์กี้กันแล้วจริงๆผมหวังมากเลยนะว่าจะได้ผลพานะครับเพราะถ้าได้ผลพานี่บอกเลยว่าวันเดียวก็น่าจะเจ็ดร้อยไปแล้วครับไม่กี่ชั่วโมงนะก็น่าจะเจ็ดร้อยเลยแต่ก็นะครับได้ผลนี้มา อย่างน้อยก็ยังดีที่เป็นโลเกียครับแต่ถ้าเป็นผลอื่นนี่ผลบอมผลระเบิดแล้วพวกนี้ ผลแบบผลแบบกากๆเนี่ยน่าจะยากอยู่นะ โอเคสองตัวครับไปตีบอสกัน เรียบร้อยได้เวลารับ quest บอสนะครับบอสก็น่าจะเกิด mastery ใช้ตั้งสามร้อยนะครับบอกเลยเยอะมากแล้วเราก็ไม่ได้มีไม้คูณสองด้วยนะครับในตอนนี้ ตอนแรกก็กะว่าจะเติมไม้คูณสองด้วยนะครับแต่คิดไปคิดมาในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะแบบมันจะสะดวกสบายเกินไปครับมาดูพลังผลปีศาจกันนะครับว่าแรงแค่ไหน แปดสิบเก้าครับ ชืบ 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 เราจะใช้ step นะฮะ มันใช้ skill แน่โอเค ปึ้ง อุ้ยทำไมเข้าไปเยอะจังเลยน่าจะเป็นเพราะ skill ค้างเมื่อกี้นะครับ ชึบ ชึบ ชึบเฮ้ย อุ้ยโอเคหลบทันเกือบไม่ทันฮะ แล้วก็ skill แล้ว step เดิมครับ นี่รู้สึกจะมีผลแสงมานะครับ น่าจะโดนฆ่าด้วยอุ้ย เวลยี่สิบแปดแล้วครับเราใช้โค้ดมาสิบนาทีแล้วตอนนี้ผมน่าจะเป็นโลเกียแล้วนะ ดูหน่อย โอเคโลเกียเรียบร้อยครับฟาร์มง่ายละ มานี่มานี่มานี่ ค่อยๆเดินมานะลิงน้อยโอเคเรียบร้อยครับ ปะเปลี่ยนเกาะกันดีกว่าเดี๋ยวเราตีบอสลิงด้วยดีกว่านะครับเพราะว่าไปเกาะใหม่เราจะได้ไม่โดนมันตีนะฮะจะได้เป็นโลเกียทีเดียวเลย damage หนึ่งร้อยแล้วนะ step เดิมครับเดี๋ยวมันใช้ skill ต้องถอยก่อน อืมอุ้ยโอเค ยังได้อยู่ครับไม่ได้นี่หว่าอุ้ยถ้าไม่มีเลือดนี่ตายแน่เลย โอเค นี่ นี่ อะไรเดี๋ยวหยุดทัน มาถึงกันแล้วครับสำหรับเกาะบาร์กี้นะครับรู้สึกมันเกาะนี้จะเงียบสงบมากยังไม่เป็นโลเกียฮะยากเลยครับเพราะพวกนี้มันตีไกลแล้วก็มีดาบด้วย ยากเอาเรื่องเลยต้องระวังนะ ค่อยๆใช้ skill ไป โอ้โหโดนไปทีนึงนี่ก็ลดเยอะเลยนะโอ้โห นี่เนี่ย น่าจะเป็นโลเกียแล้วครับดูหน่อย เออเรียบร้อยทีนี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้ละไอ้ตัวนี้ก็ต่อยเลยแล้วกันเก็บกอง นะครับเดี๋ยวเราต่อยแบบนี้เลย ต่อไปเรื่อยๆ อืม เรียบร้อยฮะ สามสิบแปดหลังจากฟาร์มอยู่สักพักหนึ่งนะครับในที่สุดตอนนี้ผมก็มีเลเวลอยู่ที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับซึ่งก็ได้ลองไปตีมอนหลังเกาะดูนะครับสรุปก็คือมอนหลังเกาะเนี่ยยังตีเราเข้านะครับแล้วก็เราเนี่ยตีมอนได้เบามากๆเลยนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับมาฟาร์มอยู่หน้าเกาะเหมือนเดิมจนมีเลเวลห้าสิบห้าแล้วนะครับผมก็ได้มารับ quest บ๊อบบี้หรือบอสนั่นเองก็ถ้าตามเนื้อเรื่องก็จะเป็นบอสบาร์กี้นั่นแหละนะครับตายไปรอบนึงนะครับสำหรับการสู้กับบาร์กี้ในครั้งนี้เพราะเลือดของผมเนี่ยมันน้อยมากๆเลยจนกว่าจะจัดการกับมันได้เนี่ยโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองก็ลดไปเยอะพอสมควรเลยนะครับเอาละครับในตอนนี้นะฮะก็มาอยู่ที่เกาะทะเลทรายไปที่เรียบร้อยนะครับเลเวลอยู่ที่หกสิบเจ็ดนั่นเองซึ่งผมก็โค้ดหมดไปแล้วสองโค้ดนะครับทั้งหมดสี่สิบนาทีนะฮะซึ่งมีโค้ดที่หมดอายุไปเยอะมากๆเลยนะครับเอาละเวลาฟาร์มต่อครับที่นี่ก็ฟาร์มไม่ยากครับเพราะมอนก็เกิดค่อนข้างที่จะไวเลยฟาร์มทั้งหมดแปดตัวครับได้รับเงินรางวัล สี่พัน นะครับเพิ่มมาแค่ห้าร้อยเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เยอะมากมายแล้วตอนนี้ combat นะครับก็มี skill สองแล้วนะฮะเป็น skill X นั่นเองบอกเลยว่าฟาร์ม combat ไปด้วยแล้วก็ฟาร์มผลไปด้วยนะครับเอาละเวลเจ็ดสิบแล้วนะครับเกาะนี้ก็ต้องถึงเวลเก้าสิบนะครับถึงจะเปลี่ยนไปที่เกาะใหม่ได้ซึ่งเกาะใหม่ก็คือเกาะน้ำแข็งนั่นเองนะครับหรือว่าเกาะ snow ครับเกาะหิมะ เอาละครับตอนนี้ก็เลเวลเจ็ดสิบหกแล้วนะฮะสามารถไปฟาร์มอยู่หลังเกาะได้นะครับก็คือพวก Desert Officer นั่นเองนะฮะตรงนู้นต้องตีทั้งหมดหกตัวนะครับถือว่าน้อยกว่าข้างหน้าเยอะมากเลยครับตั้งสองตัวตอนแรกผมก็ไม่ค่อยชอบที่จะมาด้านหลังนี้เท่าไหร่นะครับเพราะคิดว่า quest มันไกลนะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วครับเราสามารถรีตัวกลับไปรับ quest ได้นะครับเพราะงั้นก็เลยไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ โอเคมาเริ่มฟาร์มกันเลยครับดีนะครับที่พวกนี้ยังตีเราไม่เข้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเลเวลของเราก็เยอะมากเลยไอ้ตัวนี้เวลแค่เจ็ดสิบนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้เริ่มฟาร์มอยู่ที่เกาะทรายกันต่อนะครับที่จะเป็นการฟาร์มมอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะฮะนั่นก็คือจัดการกับพวก Desert Officer ทั้งหมดหกตัวนะครับจะได้รับเงินรางวัล สี่พันห้าร้อย กับ หกหมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับเมื่อฟาร์มเกาะนี้เสร็จแล้วนะครับถึงเลเวลเก้าสิบก็ต้องเปลี่ยนไปที่เกาะ snow กันต่อเลยโอเคครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็จะเป็นมอนสองตัวสุดท้ายนะสำหรับเกาะนี้ฮะแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ด้วยนะฮะจริงๆผมก็ยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับนานมากนะครับที่เราไม่ได้ไปรัดเวลคนเดียวนะครับในวันนี้ผมอาจจะไปลองรัดเวลดูนะครับไปคนเดียวนะไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะฮะมาถึงกันแล้วครับเกาะสุดท้าย Water Seven นะครับโหน่าจะไม่ไหวนะน่าจะนานนะเนี่ยหวังว่ามอนมันจะไม่ใช้ skill ใส่เรานะแต่ว่าได้อยู่นะ รถค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ อุ้ยนั่นไงมาอัพเลือดดีกว่านะครับจะได้ไม่ตายง่ายยังไงมันก็ตายอยู่ดีครับเลือดแค่นี้เอง skill damage ของมอนค่อนข้างที่จะแรงเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยๆแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวไหมสำหรับตัวนี้ว่ามันจะใช้ skill ตอนที่มันกระเด็นออกไปนะครับเพราะงั้นต้องระวังเห็นปะพอมันกระเด็นออกไปมันจะใช้ skill นะครับแต่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะไม่ใช้นั่นเองนะครับ อืมเรียบร้อยตัวขาดไปเลยโก้อุ้ยมีคนมาเกาะนี้ด้วยโดนแย่งแน่เลยฮะดูทรงละแปลงร่างเป็นพระแล้วฮะ โอ้โหตาแดงด้วย บอกเลยว่ายุ่งยากแน่นอน มันเดินมาแล้ว เอ้ย เอ้ยจริงๆที่อื่นก็มีให้ฟาร์มนะเว้ยวิ แบบนี้ก็โอ้โหโดนแย่งฮะ จริงตัวอื่นก็มีให้ฟาร์มนะทำไมต้องมายุ่งตัวของเราโอเค เขาใส่ฮาคิว่ะ เขากำลังจะรวมมอนฮะ ในขณะที่มอนกำลังจะตายเราจะ ไม่ทันฮะ โอ้โห โอ้โหมันคลั่งมากเลยขอตัวนี้ได้ไหม ขอตัวเดียว ทำไมเราถึงไม่ได้ผลพาวันนี้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันแย่งไม่พักเลย ดูดิ เฮ้ย ทำทำไงดี อุ้ย โอ้โหแย่งไม่ได้ด้วย โคตรแย่เลย ดูดิ มัน <laughs> พยายามจะฆ่าเราเลยทั้งที่เราปิด พี พี ไปแล้ว ดูตัวตัวโคตรใหญ่อะ โคตรน่ากลัว โอ้ยยังไม่ทัน skill เราช้ามาก รอจังหวะอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยขอขอ ขอนะ ขอขอขอ อุ๊ย อด มันไม่ทันอีกแล้วเอาครับในตอนนี้นะฮะก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมานะครับซึ่งก็เป็นเซิร์ฟ V นั่นเองซึ่งตอนนี้ครับผมจะมาฟาร์มในเซิร์ฟ V ตรงนี้เลยนะครับมาเอา skill ซึ่งก็จะใช้รหัสหลักในการช่วยนั่นเองเพราะว่าถ้าเป็นหมัดเปล่าๆของผมนะฮะฟาร์มชาตินี้คงจะนานมากเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันตอนนี้ผมเล่นสองรหัสนะครับซึ่งก็ต้องเล่นในมือถือด้วยอันนึงนะฮะผมไม่ค่อยแทบจะเล่นในมือถือเลยนะครับเพราะงั้นอาจจะดูแปลกๆนะครับ ตัวนี้น่าจะได้ยังเนี่ยขอสกิดหน่อย อ่ะ อืม โอ้โหความชำนาญขึ้นช้ามากครับบอกเลยว่าไม่ได้ต่างจากไปฟาร์มแบบธรรมดาเลยโอเคเดี๋ยวเริ่มไปค่อยๆไปครับชึบ ชึบเดี๋ยวผมฟาร์มทิ้งไว้แล้วกันนะครับแล้วคอยเอารหัสหลักที่เราจะเล่นเนี่ยไปฆ่าฮะ skill โหได้แต่ว่าไม่ไม่ได้น้อยขนาดนั้นครับพอได้อยู่ทำอะไรไม่ได้เลย skill นี้ อยากให้มันปรับเป็นแบบสร้าง damage ได้นะแต่มันก็ไปเป็นของ skill ตื่นไปแล้วอะ skill ต่อไปใช้หนึ่งร้อยครับเพราะงั้นต้องฟาร์มอยู่ที่นี่นานเลย มาร์ทก็อยู่ที่หกสิบแล้วครับอีกแค่สี่สิบมาร์ท รู้สึกเหมือนเหมือนตัวละครเราจะตาย ชืบโอเคเจ็ดสิบครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะฮะ ใส่โค้ดคูณสองด้วยดีกว่าเพราะว่าเลเวลจะได้ขึ้นด้วยนะฮะที่เหลือก็คือการจัดการกับมอนนะครับโดยรหัสหลักของเรานั่นเองโอ้แล้วเผลอตีตายเลยมันหยุดมือไม่ได้ครับเวลากดเดินอ่ะมันจะแบบมันจะไปโดนปุ่มตีตลอดเลย เรียบร้อยฮะเจ็ดสิบสามโอเคครับเจ็ดสิบสี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงตอนได้ skill X เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไป โอเคครับในตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ sticky dough นะครับได้มาแล้ว skill X นั่นเองจะเป็นการควงนะครับแล้วก็ทุบมอนนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูทีละตัวเลยแล้วกันโอเคมาใช้ skill ครับนี่จะเป็นการควงแป้งนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ เป็นแป้งโดเหนียวหนืดนะครับประมาณนั้น ได้มาแล้วครับ skill X skill Z แล้วก็ skill F ครับส่วน skill C กับ skill V ไว้ต่อกัน อี พี หน้าครับ <laughs> เอาละตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เกาะลิงนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มผลดูว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับเพราะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาวัดดวงกันนะครับว่าระหว่างดวงที่ผมไปสุ่มมาในวงล้อครับกับดวงที่ผมจะมาสุ่มในเนี่ยมันจะอันไหนมันจะเยอะกว่ากันอะ one shot ลิงได้ปะเนี่ย ปึ๊บโอ้ได้คิดถึงลุงคนเก่านะครับที่เขามายืนตรงนี้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอะ สุ่มไปได้ผล diamond ฮะ <laughs> โคตรเกลือเลยโอเคครับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมชูนิ้วก้อยขึ้นมาแล้วก็ที่ที่ไลค์นะครับซึ่งคลิปนี้จะทำสอง อี พี นะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปทำผลตื่นแล้วก็จะไปตะลุยโลกสามกันนะครับใน อี พี นี้ก็ต้องเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเวลาเรามีจำกัดโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะเกลือไหมไว้เจอกันครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเติม game pass กดผลปีศาจก็สามารถเข้าร้านผมได้แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการ Crystal Shop ด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know and let yourself go. You know you didn't lose your self-control. There's snow under the rainbow. Turn away, another way to be where you didn't want yourself to go. Let yourself go. Is that a compromise?